ที่มีพายุฤดูร้อนเนี่ยสร้างผลกระทบเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมอย่างที่บอกว่าไปกระทบกับการทำการบินด้วย ปรากฏสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD 9122 เนี่ยนะครับมีผู้โดยสารมากว่า 200 คน ออกจากสนามบินดอนเมืองนะครับเมื่อเวลาประมาณ 5:25 นาทีจะไปที่สนามบินน่าน ปรากฏว่า จากกำหนดการเนี่ยจะถึงประมาณ 6:45 นาที แต่พอเข้าเขตพื้นที่จังหวัดน่านปั๊บมาเจอพายุฤดูร้อนฮะก็เลยทำให้เครื่องตกหลุมอากาศคุณพลอยเคยเจอไหม
เจอมาเพิ่งเจอแบบเมื่อวานนี้เลยค่ะ
อ๋อคุณพลอยไปเที่ยวใต้มา
ใช่
แล้วเป็นยังไงเวลาเจอตกหลุมอากาศทีนึง
โอ้โฮมันทรมานนะความรู้สึกคือเครื่องบินจะแบบขึ้นๆลงๆเหมือนทรงตัวลำบากอะค่ะ
อ๋อ ใช่แล้วใจมันหวิวเลยอะเพราะว่าแบบ
ใช่เราต้องภาวนานะ
ภาวนาจริงๆใครมีบทสวดอะไรสวดมาหมดเลยเหมือนกับผู้โดยสารคนนี้เดี๋ยวลองไปฟังเธอหน่อยฮะ
โอ้
เขาบอกไงว่า ทาง
เรารู้สึกตกใจไหม
ตกใจหนูร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอ
ร้องไห้
อ๋อแล้วก็เราเครื่องมัน delay นานไหมครับ
นานค่ะนานก็ถ้าบินมาที่จริงมันต้องถึงที่นี่6:45
ตอนนี้3 ทุ่ม
3 ทุ่ม 40
เขาบอกไง
เนี่ยฮะคือหนึ่งในผู้โดยสารบอกว่าเธอร้องไห้เลยแล้วก็ใน หัวเนี่ยจำบทสวดได้กี่บทอะสวดหมด
อืม
ผมเองเคยเจอจำได้เลยว่าผู้โดยสารทั้งลำนี้กรี๊ดกันลั่นเลย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าแต่ละคนถ้าเกิดใครบินบ่อยๆก็น่าจะเคยมีประสบการณ์เหมือนกันแล้วเนี่ยแหละฮะที่สายการบินนี้นะครับล่าสุดเนี่ยเที่ยวบินนี้ก็เจอกับ การตกหลุมอากาศนะฮะทีนี้ผู้โดยสารก็เล่าให้ฟังฮะบอกว่ากัปตันเนี่ยมีการบินวนเพื่ออ้อมพายุนะฮะแล้วตอนแรกเนี่ยไม่สามารถนำเครื่องลงจอดที่น่านได้นะครับก็เลยนำเครื่องไปลงที่นี่ก่อนที่สนามบินเชียงใหม่รอให้พายุผ่านไปก่อนทำให้ผู้โดยสารที่จะไปน่านเนี่ยติดอยู่ที่เชียงใหม่และผู้โดยสารที่จะรอขึ้นเครื่องจากน่านมากรุงเทพก็ติดอยู่ที่สนามบินน่านเนี่ยนะฮะทีนี้จนกระทั่งพายุผ่านไปนะครับตอน เวลาประมาณสักทุ่มกว่าๆนะครับทาง กัปตันเองนะครับก็มีการนำเครื่องขึ้นจากสนามบินเชียงใหม่ในที่สุดก็มาลงที่สนามบินน่านได้ในเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 10 นาทีนะครับแล้วตำรวจที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี่ก็คือพลตำรวจตรีปิยพันธ์ภัทรพงศินครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านหลังทราบเรื่องนำกำลังตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองน่านมาคอยดูแลความปลอดภัยคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ตกค้างอยู่ที่สนามบินแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับญาติๆที่มารอรับนี่นะฮะช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนก็ส่งผลกระทบหลากหลายรูปแบบรวมไปถึงนี่แหละฮะเครื่องบินด้วยฮะ
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็ในหลายๆพื้นที่ที่อยู่ในคำแจ้งเตือนของกรมอุตุก็ต้องดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะคะ
ครับ